สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ พบพ้อกันกับพอลล่ารากินีพี่น้อง มาเลาะทุ่งนา พบพ้อกันกะสวยกันยังนะคะ คนสร้างกระไร สิพาเบิ่งบรรยากาศนาอยู่ทางบ้านแม่น้องตีพี่น้อง บรรยากาศดีเลย เถียงนาเขาเจ้าแตกต่างกับเถียงนาทางบ้านผู้ข้านะจ๊ะ นี่วิวดี แต่ละถิ่นแต่ละที่สิแตกต่างกันเนาะพี่น้อง ป้า หนองผือ มื้อนี้ก็สิมากับน้องตี อันนี้เป็นทุ่งนาเขาเจ้าสิเป็นนาทามพี่น้อง นาทาม ป้า ป่าผือ ส่ำสิหลก ส่ำสิตำ ตอนแม่น้องตีมาเอาผือไปตำสาดขึ้นมาอยู่พี้เด้อพี่น้อง มันบ่อึดอยู่พี้นะ มากับน้องตีแล้วก็มากับไอ้หลานของแม่น้องตีเนาะ บ่าวนรงค์ ใครก็สิจำได้ตอนมางานกับอำมาลา เพิ่นก็พาทัวร์บ้านเพิ่นอยู่ บ่มีปีงบ่ เพิ่นพาไปยามไส้พี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าสิได้บ่ บ่มีปีกแต่ว่า <laughs> มีปีกสินั่งไห้ให้เบิ่งอยู่ ใส่ให้เบิ่งแหน่ค่ะ ถืกจะบ่ค่ะ ใส่แบบใด ใส่เอาหยัง
ใส่เอากุ้ง
ใส่กุ้ง บ่ถืก ใส่ถืกบ่
บ่ถืกเลย มีแต่ แต่มันบ่มีกุ้ง
ปกติมันกลางเว็นต้องยามตอนใดเนี่ย ฮะ
ถ้านั้นก็
ยามยามเช้าหรือยามแลง
ถ้านั้นก็ยามตอนเช้า อ๋อ ยามทั้งตอนเช้าตอนแลง อ๋อ แต่ว่ามันบ่มีก็เลย
แต่หอยเชอรี่คือสิบ่อึดเนาะ
ก็บ่อึด เราจะเบิ่งนางกำมือค่ะ
เก็บเอา เก็บเอา เมื่อคืนนี่ก็ต้มกะละมังหนึ่ง ไปพี่น้อง ป่าผือสมกระดอกกระเดียแท้นี่นะ เขาเจ้าก็หลกไปตำเนี่ยว่าสะพัดหลายแท้บ่ อันนี้มันขึ้นใหม่แล้ว ป้า เนี่ยพนักเฮ็ดแต่ป่าผือเฉพาะ ถ้าเป็นบ้านข่อยเดี๋ยวบ่ยั่งเด้อค่ะ ขนาดปลูกยังบ่ยั่ง อันนี้ขาก็บ่เบิด
อันนี้เขา
เสียว
ไกลแคมติ
ไม้เสียบตีนมา เจ็บเลยจ้ะ
ไม้บ่บาดตอกตั้งแต่โดน
ไอ้ต้องเฮ็ดเอาเองบ่ เฮ็ดกั้นไว้จังซี่เหรอ
ฮะ
เฮ็ดกั้นไว้จังซี่
เฮ็ดแบบนี้
ว่าคันเอาที่ดักคือไอ้อยู่บ้านมาใส่นั่น จะเอาเมือบ่เบิด ฮู้สิเอามานำให้ มายามไซจ้ะพี่น้อง เป็นไซใส่ปี๊บค่ะ อ๋อ อันนี้คือไซนะคะ คันยามปลาลงก็ถืกปลา ปลาเข็งน้อย
ถ้าเก็บตีนไหม
มันบ่มีปลาถืกนะ
มีแต่กุ้งบ่ไอ้ลุง
ปกติ
หอย
กุ้งก็บ่มี ปกติมันถืกได้
แสดงว่าข่อยมาแล้วบนกุ้ง อันนี้คือหอยเชอรี่นะคะ เก็บใส่กระ เก็บใส่คุ เก็บไปต้มกิน บ่ได้กุ้งก็เอาหอยนี่แหละค่ะ
ทิ้งออกด้วยน้ำพุงใส่
เดี๋ยวมันก็มีอยู่ในกุ้ง มันก็ถืกอยู่ได้ กุ้งตัวใหญ่ นี่พี่น้อง มันก็ถืกอยู่ ปลาอีกแล้วนี่ ปลา ปล่อยมันซะ ตัวเดียว
เอาบ่แม่หอยนะแม่
ปลายัง
ได้เลย
ถืกอยู่พี่น้อง
ถ้าหลายกว่านี้มันน่าจะถืก
ข่อยละงามผือ ผือสะพงามแต่
นั่นหน่วยใหญ่กะ
อยู่ไสนานะ เฮ็ดแต่ส่ำใดนี่ ไสนาจ้ะนะ
นี่ นี่ดอก บ่อนเป็นแปลน อันนี้ก็แม่น อันนี้บ่ได้เขาเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดบ่ได้
อันนี้นะ เฮ็ดบ่ได้ ปีหน้าใบๆ สิมาเฮ็ด
อ๋อ เฮ็ดยามแล้งบ่ เฮ็ดนาแล้งเฮ็ด นาแซงเฮ็ดบ่ อ๋อ แต่นาปีบ่ได้เฮ็ด
นาปีถ้าเฮ็ดนะ ทันน้ำมันก็ได้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดบ่ทันน้ำ น้ำท่วม
แถวนี้มันเป็นเวิงน้ำเนาะพี่น้อง คันฝนมาก็คือน้ำมันคือสิท่วมเบิด คือสิระบายยากอยู่ดอก ทางนี้เฮ็ดนาสิบ่ค่อย ปลามันก็มี คือแม่น้องตี้กะที่เพิ่นก็สิบ่หลายพอปานใดพี่น้อง เพราะว่า ก็เลยได้ไปอยู่พุ้น ว่าทางพอลล่าที่สิหลายเนี่ยจักหน่อย
แน่หอยใหญ่
หอยหักหลายเนาะ หอยจูบก็หลายเด้ติ หอยจูบก็หลายได้เด้
ไม่ใช่แม่
หอยจูบ เก็บหอยจูบนี่ไปอ่อมเป็นไง โอ้ย แล้วบุญมาเก็บหอยมาต้มก่อน มื้ออื่นก็สิได้ห่อข้าวจ้ะพี่น้อง
บ่มี
โอ๊ย ไปทางไหน
ถืกอีกแล้วปลาน้อยนี่ ถืกอีกแล้ว ปลาข่อยปล่อยตัวเมื่อกี้บ่จักนี่นะ คือยังลอยมาถืกคือเก่าอยู่ เอิ้นปลา
ปลาเข็ง
บ่แม่น
มันปลากระโดด
ถ้าเอิ้นปลาเข็ง
ใส่จักหลัง
ใส่
คันคือเอาแนวอยู่บ้านมาใส่เนี่ย โอ้ย ไปใส่ทีละ 20 หลังเนี่ย เอาเป็นคุ เอาไปขายงามพอเลย แต่เราต้องใส่เหยื่อได้
นี่เด้อไอ้ลุง นี่ เอาปะ นี่เด้อหอย
กุ้งก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย บ่พอกินซะเลยแต่หอยจ้ะ สะออนตะพือนั่นละ ไปตำสา ย่างไปนำกะเสียว ปิงไปนำได้ค่ะ เวิ้งน้ำไปตะมีปิง
นี่ลงมา
บ่เข้า นี่หอยเนี่ย สับปะ จับตามต้นไม้นะ หลาย มื้ออื่นมางมหอยบ่ติเฮา
เออ
บ่งมหอยนี่ได้ บ่แม่นหอยเกล็ดได้
หอยจูบนะ
เออ หอยนั่นบ่อยากกิน บ่อยากกินหอยจูบสิ
อยากกินหอยจูบ เออ ได้เลย
หอยเชอรี่
จัดให้
หอยจูบน่ะหลาย
เออ เออ ไม่ปูดกัน
นี่พี่น้อง
เก็บ เก็บ
อื่นสิมาเก็บหอยจูบปะ เนี่ย นี่ หอยจูบหลาย มื้ออื่นมาเก็บหอยจูบ ซ่อนเอาจังหวะได้จัง
นี่นะ หอยนี่ไง หอยจูบน่ะ หลายนะ
เออ หอยจูบน่ะหลาย นี่ นี่ ย่านอย่างเดียวเด้อ ย่านมีเพิ่นผู้เธอ
กัดแข้งกัดขา เลือดเลือด
ก็อีหลีมีปิงอยู่ปะ อีหลีนี่ เออ บ่มีก็เพราะว่าอยู่
บ่เคยจับจักเทื่อ
ฉันมีบ่ไหวนะคะ ย่านเสียว เออ หลายเด้อหอยจูบนะ เบิ่งในหอยจูบนะ ติติ
ฮะ
หลายอีหลีหอยจูบนะ อื่นมาเก็บหอยจูบนี่ เก็บมาบ้าน พี่หอยจูบนะหลายอีหลีติ นี่ ป้า นี่ข่อยโหแนวหากินแล้ว มื้ออื่นข่อยสิมาเก็บหอยจ้า พี่น้อง นี่ บ่ได้อยากเด้อกุ้ง อยากกินอ่อมหอยพี่เด้ บ่มี เบิ่งในหมากหอยนะ เอาขึ้นมานะ เป็นงุนๆอยู่พี่น้อง หอยจูบนะหลายอีหลี นี่ มีแต่หอยจูบ นี่พี่น้อง
ปลาผูบ่มีบ่ อะ หอยจูบ
กุ้งก็พอได้อยู่ได้ กุ้งก็ได้ นี่พี่น้อง กุ้งแล้วก็หอย งมเอาหอยแป๊บเดียวก็พออ่อมแล้วล่ะค่ะ มื้อแลงมากินหมูกระทะเด้อลุง กินปะ เอาละสิหัว ไปหาเบิ่งลุยเบิ่งหอยก่อนจ้ะพี่ นี่ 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 มันคือหอยสะปัดหลายแท้ดีๆ อ้าย หลายเลยหอยจูบนะ สะปัดหลายแท้
อยู่ในกลางแน่นะพื้นเลย
แบบนี้มันก็งมม่วนตัวมึงเนี่ย เอาแต่หอยนี่แหละค่ะ พี่น้องจ้า เจ้าเบิ่งในหอยสะปัดหลายแท้นะ อยู่ตามเหง้าพื้นนี่นะ ก็งมม่วนก็แบบนี้นะพี่น้อง นี่ ป้า หอยหลายอีหลี โอ้ ในหอยอะ บ่มีอย่างหนึ่งก็ต้องมีอย่างหนึ่งเนาะ ของกิน ป้า ข้อยสะออนหอยจูบนะ มันจับตะปูตะโปดอยู่ จุดแต่ในตลาดเห็นเขาเจ้าขายเลย เขาเจ้าบ่มางมไปขายวะ เบิ่งในพี่น้องหอยนะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ จับตะปูตะโปดอยู่ นี่ นี่ เห็นบ่ ปี๊บ เห็นหอยหลายเซาย่านฮอดปิงค่ะ เห็นหอยหลายเซาย่านฮอดปิง พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งนะพี่น้องหอยนี่ ปี๊ หลายอีหลี สะออนหอยจุบเด้ นี่ เป็นหน่วยใหญ่ๆ นี่ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง ว้าย หิ้วขึ้นมาก็เป็นหน่วยเต็มมาเนี่ยอยู่ แต่แซ่บอยู่เด้หอยแต่ เหง้าพือเต็มละติ
เขายังเก็บคราวเดียว
ป๊า เก็บคราวเดียวสิเคิ่งถังแล้วพี่น้อง หอยสะปะกระดอกกระเดียแท้ ว่าสิมาสอนหอยเด้อ ข่อยบ่สอนกุ้งเลยเด้อ
เอาไปได้สองเลยยามกุ้งนะ สองสองนี่แหละ
สองกัน กันเฮาสอง มาแล้วสิกินหมูกระทะ
แม่ หอยจูบ
ตั้งมันหลายเลยนะ มื้ออื่นมางม เอาเมือ โอ้ พี่น้อง หลายแท้
เนี่ย จะเบิ่งดีกว่า เหง้าเดียวนี่ดิ
ไข่หอยเชอรี่ก็เต็ม มันคือหอยนะครับพี่น้อง นี่ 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 ย่อขึ้นมาก็สิเห็นเต็มครุลุอยู่นี่ อันนี้คือต้นหญ้าเด้อนี่ อันนี้หอย เอ๊ะ หลายขนาด หน่วยใหญ่บ่รวมหน่วยน้อย นี่ เป็นพวงอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็งมม่วนตัวแนวนี้นะพี่น้อง
พอเฮา 30 ผู้ได้ในกล่องสีดิ
ขนาดข่อยงมผู้เดียว มือเดียวข่อยยังได้หลายเบิ่งแน่ หอยนะ ว่าสิมายามกุ้ง มันมาสะออนหอยเนาะ ป้า นี่มึงเนี่ย ในต้นหญ้านะ พี่น้องเบิ่งหอย สุดยอด งมม่วนจับม่วนแท้พี่น้อง หลายขนาด นี่ก็สิย่อขึ้นมาก็สิเป็นเนี่ยดิ เว้ย สิมีแต่หอย หอยธรรมชาติเด้อจ้า บ่แม่นหอยเลี้ยงเด้อจ้า เก็บไปขายได้เงินเสยเด้นี่ หลายปานนี้เป็นตาเก็บไปขายแท้ นี่ หอย ฮะ
แล้วก็ซื้อโล 4,000 กีบ
โลละ 4,000 กีบ คันมันหลายก็พอเอาไปขายนะ เต็มถังนี่ก็ได้หลายโลเติบ อ๋อ เพิ่นรับซื้อโลละ 4,000 กีบ 10 บาท เบิ่งในหอยนะพี่น้อง หลาย เบิ่งเลย เห็นหอยหลายเซาย่านฮอดปี ป้า คันฮู้ว่ามีหอยนี่ก็มาเก็บแล้ว นี่ ไข่หอยเชอรี่ก็หลาย มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าว มื้ออื่นก็เป็นมื้อตักบาตร แล้วก็แล้วบุญ อาจสิเป็นมื้อฮือเด้อ สิได้เมือบ้านพี่น้อง วันที่ 11 เพราะวันที่ 11 กับวันที่ 12 ที่แรกว่าสิบ่มา เพราะว่าอยู่บ้านอยู่เฮือนคนเดียวก็จักสิถ่ายหยัง เลยมาพี้แหละ มานำน้องให้ บ่พอแล้วบ่ สิค่ำปะ
เอาพอแล้ว
ผลงาน ป้า เคิ่งถัง แป๊บเดียวเคิ่งถังพี่น้องเบิ่ง เคิ่งถังแป๊บเดียว หลายอีหลีหอยนะ ตาสะออน นี่ พอละติ ปะ เมือมันสิค่ำ ป้า หลายอีหลีเนาะ คันฮู้มันหลายสิก็มาเก็บตั้งแต่เว็นเนาะ เก็บแป๊บเดียว ซ้ำสิออก พี่น้องค่ะ บัดนี้เฮาก็สิได้เมือเลยเด้อจ้า พี่น้อง มาฮอดผัดสะออนหอย บ่ได้สะออนกุ้งจังดี มื้ออื่นเดี๋ยวสิชวนแม่น้องตีกับเป่าปีศามางมหลายๆ งมมาบ้านเฮา บ้านเฮาบ่หลายหอยจุบ อาจารย์ก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ค่ำแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคนทุกคอมเมนต์ มาเห็นกระเทยแล้วก็เฮา สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายป้าลุง
สบายดีจ้า